วันนี้นะคะ เราจะพาเพื่อนๆมารู้จักละครชาตรีกันค่ะ
ละครชาตรีเป็นละครพื้นบ้านของจังหวัดเพชรบุรี และยังเป็นอาชีพของคนเมืองเพชร
ละครชาตรีนะคะ เป็นละครพื้นบ้านของจังหวัดเพชรบุรีค่ะ เป็นอาชีพของคนเมืองเพลงค่ะ เป็นการแสดงผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมภาคใต้และวัฒนธรรมของภาคกลางค่ะ ก็จะเล่นตามสถานที่แก้บนนะคะ และคำว่าชาตรีนะคะ หลายท่านจะให้ความหมายว่า หมายถึงผู้มีวิชาความรู้ค่ะ ละครชาตรีนะคะ พัฒนารูปเอาเรื่องจากละครนอกเข้าไป เอาเครื่องแต่งกายจากละครนอกเข้าไปค่ะ แต่ตัวละครจะน้อยกว่า มีการร้องเองรำเอง ใช้กลองที่มีการรำซัดแบบภาคใต้เกิดขึ้นค่ะ แต่ไม่ได้แต่งเครื่องอย่างโนรานะคะ จึงเกิดเป็นละครใหม่ที่เรียกว่าละครชาตรีค่ะ ละครชาตรีนะคะ เมื่อมีคณะเล็กและผูกกับพิธีกรรม ละครก็กระจายตัวจากกรุงเทพ แพร่ออกสู่ต่างจังหวัดค่ะ ไปอยู่แห่งสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สำคัญค่ะ โดยเริ่มจากกลุ่มหลานหลวง กลุ่มหลานหลวงเป็นชาวพัทลุง พัฒนาละครโนราผสมกับละครนอก ภายหลังเข้ามาอยู่ในวังของรัชกาลที่ 4 เป็นละครชาตรีของหลวง ประเพณีการนิยมจ้างละครชาตรีไปแก้บน ก็ได้แพร่หลายออกไปสถิตตามจังหวัดต่างๆ ที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สำคัญในการแก้บน เช่น แพร่ออกไปตามตะวันออก ปัจจุบันเรายังเห็นอยู่ที่วัดหลวงพ่อโสธร แพร่จนไปถึงจันทบุรี เรียกกันว่าละครเท่งตุ๊ก แล้วก็แพร่ไปถึงจังหวัดอ่างทอง ทางภาคใต้ก็แพร่ไปถึงจังหวัดเพชรบุรี จังหวัดเพชรบุรีก็ยังเป็นชุมชนใหญ่ และยังคงรักษารูปแบบของละครชาตรี แบบโบราณไว้จนถึงทุกวันนี้ค่ะ
ผู้แสดงในละครชาตรีนะคะ สมัยโบราณเนี่ยจะใช้ผู้ชายแสดงล้วนค่ะ มีตัวละคร 3 ตัวคือ ตัวนายโรง ตัวนาง ตัวตลก และในยุคปัจจุบันนะคะ นิยมใช้ผู้หญิงเป็นผู้แสดงส่วนใหญ่ค่ะ การแสดงเริ่มต้นจะต้องทำพิธีบูชาครูเบิกโรง หลังจากนั้นปี่พาทย์ก็โหมโรงชาตรี ตัวยืนเครื่องออกมารำซัดหน้าบทตามเพลง การรำซัดเนี่ยในสมัยโบราณนะคะ ขณะร่ายรำผู้แสดงจะต้องว่าอาคมไปด้วย เพื่อป้องกันเสนียดจัญไร และการกระทำย่ำยีต่างๆ วิธีเดินวนรำซัดก่อนแสดง จะรำเวียนซ้าย เรียกว่าชักใยแมงมุม หรือชักยันต์ค่ะ แล้วเริ่มจับเรื่องตัวแสดงขึ้นนั่งเตียงแสดงต่อไป ตัวละครมีการร้องเองไม่มีต้นเสียง เมื่อเลิกการแสดงนะคะ จะมีการรำซัดอีกครั้ง และว่าอาคมถอยหลัง มีการรำเวียนขวา เรียกว่าคลายยันต์ เป็นการถอนอาถรรพ์ทั้งปวงค่ะ การแต่งกายนะคะ ในสมัยโบราณเนี่ยไม่สวมเสื้อ เพราะทุกตัวละครใช้ผู้ชายแสดงค่ะ ตัวยืนเครื่องเป็นตัวที่แต่งกายดีกว่าตัวอื่น นุ่งสลับเพลา นุ่งผ้าคาดเจียระบาด มีห้อยหน้า ห้อยข้าง สวมสังวาลทับทรวง กองคอกับตัวเปล่า บนศีรษะสวมเสื้อเท่านั้น และการผัดหน้านะคะ ใช้ขมิ้นลงพื้นสีหน้าจนหน้านวลปนเหลืองค่ะ และในสมัยปัจจุบัน นิยมแต่งเครื่องละครสวยงาม เรียกว่าเข้าเครื่องหรือยืนเครื่องค่ะ เครื่องแต่งกายของตัวพระนะคะ จะประกอบไปด้วย ชฎา จรหูหรือกรรเจียก ดอกไม้ทัด อุบะ ปวะหล่ำ กำไลแผงหรือทองกร พาหุรัด เสื้อหรือฉลององค์ รัดสะเอว รัดองค์ หรือรัดพัส กรองคอ นวมคอ หรือกองสอ ดาบหน้า ดาบทับ หรือทับทรวง สังวาล เข็มขัด ปั้นเหน่ง ผ้านุ่ง หรือพระภูษา ดาบทิศ สนับเพลา ห้อยข้าง เจียระบาด หรือชายแกรง ห้อยหน้า หรือชายไหว และอย่างสุดท้ายก็คือกำไลเท้าค่ะ ต่อมาจะเป็นเครื่องแต่งกายตัวนางนะคะ ประกอบไปด้วย มงกุฎ จรหูหรือกรรเจียก ดอกไม้ทัด อุบะ ปวะหล่ำ กำไลแผงหรือทองกร กองคอ นวมนางหรือกองสอ จี้นางหรือดาบทับ เสื้อในนาง สะอิ้ง เข็มขัด ปั้นเหน่ง ผ้าห่มนาง ผ้านุ่งนาง ภูษา หรือพระภูษา และอย่างสุดท้ายกำไลเท้าค่ะ
ดนตรีประกอบการแสดงละครชาตรี ประกอบด้วย ปี่ โทน กลองชาตรี ฆ้องคู่ และฉิ่ง หรือบางคณะแถมด้วยกลองแขกก็มี ต่อมาคณะใช้วงปี่พาทย์เครื่องห้าอย่างละครนอกเข้ามาผสมด้วย
ชาวบ้านที่นับถือศาสนาพุทธนะคะ ก็เอาชาดกทางพระพุทธศาสนามาเล่นค่ะ ลักษณะโครงสร้างชาดกก็จะพัฒนารูปมาเป็นละครค่ะ 1. พระเอกต้องเป็นลูกกษัตริย์ พลัดพรากจากบ้านเมืองเพื่อจะไปบำเพ็ญตนเป็นโพธิสัตว์ แล้วก็ไปเรียนวิชากับฤาษี และก็ไปฆ่ายักษ์ ฆ่ายักษ์เสร็จก็จะได้นาง แล้วก็กลับคืนครองสู่บ้านเมืองอย่างมีความสุข เรื่องที่เราพูดถึงนะคะ คือเรื่องจักรจักรวงศ์วงศ์ค่ะ ในสมัยรัชกาลที่ 4 มีการพิมพ์หนังสือเกิดขึ้น หรือหมอบัตรเลมีการพิมพ์หนังสือวรรณกรรมเกิดขึ้นค่ะ เช่น สามก๊ก พระอภัยมณี และรัชกาลที่ 5 เกิดโรงพิมพ์เกิดขึ้น เรียกว่าโรงพิมพ์วัดเกาะ หรือโรงพิมพ์ราชเจริญ ก็พิมพ์วรรณกรรมพื้นบ้านต่างๆ ออกมาขาย การพิมพ์วรรณกรรมพื้นบ้านออกมาขายก็กลายเป็นโอกาสให้กลุ่มละครชาตรีนำเอาวรรณกรรมวัดเกาะมาเล่นเป็นละครค่ะ
โอ้ซ่อนเจ้าเอ๋ยซ่อนรำว่าครูง่ายควันเออกระรำครูง่ายกระรำเทียมบ้า ครูง่ายกระรำเทียมบ้าว่าครูง่ายควันเออกระรำแก้วกระเทียมบ้ากระรำเทียมบ้า
โอ้ปลดลงปลดลงลงมา ปลดลงปลดลงลงมา ครูหายแม่เจ้าเอ้ยกะรำครูหายกะรำแต่เพียงพกครูหายกะรำครูหายกะรำแต่เพียงพกวาดวายวาดวายวายเป็นแผ่นกระดกเป็นแผ่น
โอว่าวาดวายใจอกโอกานกควันเออเป็นแผ่นกานกเป็นแผ่นผ้าลา
โอว่าชูสูงเสมอหน้า โอเรียกช่อขวัญเออระยา เรียกช่อระยาพวงดอกไม้ แก้วเออพวงดอกไม้ ระยาพวงดอกไม้
ซ้อนเอยซ้อนรำ ครูให้แม่เจ้าเอยข้ารำ ครูให้ข้ารำแต่เพียงบ่าโอ ปลดปองปลดปองลงมา ปลดปองปลดปองลงมา ครูให้แม่เจ้าเอยข้ารำ ครูให้ข้ารำแต่เพียงพรก โอ วาดไว้วาดไว้ไขว้อก วาดไว้วาดไว้ไขว้อก ตระหนกแม่เจ้าเอ๋ยเป็นแผ่น ตระหนกเป็นแผ่นพาลา ยกกรุงยกกรุงสมนา ยกกรุงยกกรุงสมนา เป็นช่อแม่เจ้าเอ๋ยระยา เป็นช่อระยาพวงดอกไม้ โอ ปลดปองปลดปองลงเมื่อใด ปลดปองปลดปองลงเมื่อใด ครูให้แม่เจ้าเอ๋ยข้ารำ ครูให้ข้ารำแต่กรมเวียน